เรียกว่าคบหาดูใจกันนานมากกว่า 4 ปีนะครับสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มแบงค์ธิติกับแฟนสาวสวยนะครับพิมฐาฐานิดาที่มักมีภาพหวานๆนะครับโมเมนต์น่ารักน่ารักเสิร์ฟออกมาให้เห็นกันอยู่เสมอแต่ล่าสุดนะครับกลับมีกระแสข่าวลือว่อนเน็ตนะครับถึงการเลิกลาของแบงค์กับพิมฐาทำให้เหล่าแฟนๆเนี่ยต่างไม่สบายใจนะครับและเกิดคำถามมากว่าใช่จริงเหรอแต่ล่าสุดนะครับมีคนสนิทใกล้ชิดกับแบงค์และพิมฐานะครับได้ออกมาอัดคลิปนะครับระหว่างที่ตนอยู่กับ2คนพร้อมบอกในแคปชั่นว่าสะดุ้งทุกทีที่เข้าหน้า search ใน TikTok งานนี้นะครับไม่ปล่อยให้สงสัยนานนะครับเมื่อทางด้านคนสนิทของแบงค์พิมฐานะครับได้อัดคลิปวิดีโอขณะนั่งรับประทานอาหารนะครับพร้อมแพนให้เห็นความหนุ่งหนิงของแบงค์และพิมฐานะครับที่ยังมีความหวานไม่เปลี่ยนและทั้งยังบอกในคลิปอีกว่าเหม็นความรักขนาดนี้จะเอาอะไรมาเลิกเรียกได้ว่างานนี้นะครับเป็นการสยบข่าวลือได้อย่างชัดเจนที่สุดนะครับเอางานนี้บอกเลยว่าเลิกสงสัยก็ได้จ้ามาต่อกันที่1ข่าวนะครับเป็นอดีตคู่รักที่เลิกกันไปนานแล้วนะครับแต่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับระหว่างมิวกี้ไปรยาและแดนนี่นะครับซึ่งเราจะเห็นโมเมนต์ของทั้งคู่เนี่ยและลูกสาวกันบ่อยครั้งจนทุกคนเนี่ยต่างชื่นชมเรื่องของทัศนคติของทั้งคู่อย่างมากนะครับล่าสุดเนี่ยทั้งคู่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งเป็นแขกรับเชิญในรายการ Club Friday Show นะครับโดยมิวกี้เนี่ยได้โพสต์คลิปผ่าน TikTok นะครับงานนี้เนี่ยทำเอาชาวเน็ตเนี่ยต่างโฟกัสที่สายตาทั้งคู่จนทำให้เกิดความคิดเห็นอย่างมากมายนะครับอาทิเช่นสายตาพ่อแดนนี่ยังดูรักแม่อยู่สายตามิวกี้แหละที่ยังดูรักผู้ชายแต่ผู้ชายไปไกลแล้วไม่มีเยื่อใยเลยลึกๆในใจมิวกี้ยังรักสามีอยู่แน่ๆแต่สามีมีรักใหม่แล้วแต่ก็ยังห่วงใยอยู่นะน่าเสียดายที่เลิกกันผู้ชาย move on ไปไกลแล้วจ้ะผู้ชายสายตาเนี่ยไม่รู้สึกอะไรแล้วผู้ชายทำตัวไม่ถูกเหมือนลึกๆเนี่ยเสียดายความรักครั้งนี้ฉันจำได้ว่าตอนที่เลิกเนี่ยผู้ชายเสียใจมากดูตอนนี้สิผู้ชาย move on ไปไกลแล้วทั้งสายตาภาษากายเนี่ยไม่มีอะไรเลยและทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความรู้สึกของชาวเน็ตเท่านั้นนะครับแต่ยังไงเนี่ยพวกเราก็ต้องมาเป็นกำลังใจนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตและเป็นพ่อและแม่ที่ดีของลูกให้ทั้งคู่นะครับพอทั้งคู่เนี่ยสังเกตไหมเวลาที่เขาไปเจอในงานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะเป็นกันเองนะครับไม่ได้หลบหน้าหลบตามีความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันดูโมเมนต์แบบนี้จำโมเมนต์แบบนี้ไว้เราต้องช่วยสนับสนุนทั้งสองคนนี้นะครับ